สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันนะครับผมมาจัดให้ครับผมวันนี้ก็ตามคำขอ FC อีกเนาะครับเนาะมา FC บอกอยากดูไฮโลเวียดนามครับแอดมาก็จะจัดให้ครับผมมาวันนี้ทุน600นะครับผมมา จัดไปเลยครับผมมาดอกแรกครับผมมาไปทางไหนดีวะ มาดอกแรกขอลองเชิงไปทางต่ำๆหน่อยละกันนะครับผมเนาะทุกคนเนาะ มาครับมาดอกแรกขอไหลไปทางต่ำก่อนละกันนะครับผมมา ตั้งแต่6เลยละกันนะ เริ่มไงเอาแต่6เลยละกันนะมาพร้อมมาโอ้โหคูณ36ด้วยยังไงครับ4โอ้โห6แต้มครับ
สี่หนึ่ง
ดอกแรกมาก็สวยงามพระราม8กันเลยเซียวครับโอ้โห999แล้วครับเนาะ999ครับผม
หนึ่ง
จัดมาครับไม่ธรรมดาครับโบกแรกจัดมาที่ 1,381 ครับโอ้โหกำไร600กว่ากันเลยเซียวครับผม สุดยอดสุดยอดครับผมมาจัดกันไปครับแถบนี้ขอไหลสูงแล้วก็เน้น2-3นะครับเนาะมา เน้นๆกันเลยดอกนี้เปิดนี้มายังไงขอเน้นๆโอ้โหขอให้เป็น11เถอะมึงเอ้ย ว่าจังไหนล่ะครับผมโอ้โห
สาม
563ครับจัดมาครับพอได้เล็มอยู่ครับแบบนี้
ห้า หก
ยังบวกอยู่ครับยังบวกอยู่บวกมา342ครับเป็น 1,700 ครับโอเคครับพอได้โยกได้เล็มได้กินกันไปเรื่อยๆครับผม มาจัดกันไปเงาๆกันเลยครับผมมันดอกนี่ก็ไปครับผมมา ไหลไปเลยจ้ะทางเดิมครับทางเดิมครับมาทางสูงๆเนี่ยแหละครับผมมันหนีบ่ได้หรอกครับผมมา โอ้โหมาจัดมาคูณ13พันนะ ว่าจากไหนเอียวโอ้โห53เอียวครับ9แต้มครับผม
หนึ่ง สาม
ดอกนี้ครับหน่อยไปโอ้โหบ่ได้กินเลยครับผม
ห้า
มาแต่ก็อย่าเพิ่งอย่าไปยอมอย่าไปหยองกับมันครับ ไอ้ซ้ำไอ้ไฮโลเวียดนามนี่มันเกินใจแล้วหรอกครับผมเนาะทุกคนเนาะ มาครับจะจัดสเต็ปที่ไปดูเลยครับผมดอกนี้ดอกตัดสินเลยทุกคนมา จัดให้เลยครับโบกง่ายๆครับผมมาดอกนี้ขยับเบ็ดกันก้อนเลยครับผมมาจัดไปเลยครับเต็งๆครับ2 3 4นี่แหละครับมา หนักต่ำหนักต่ำครับผมมาเน้นๆเลยทุกคนมา เปิดมาอาหมวยคูณ16กันนะมา2โอ้โห3 3 2ครับจัดมาบอกแล้วโบกง่ายๆโบกง่ายๆเป็นจังไดล่ะครับผมได้มาเท่าใด
สาม สาม สอง
2,915 เนาะทุกคนเนาะโอ้โหทุน600ครับ กำไร 2,000 กว่ากันเลยเชียวโอ้โหบอธรรมดาครับผมโอเคครับก็น่าจะพอแค่นี้ละกันเนาะทุกคนเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยละกันนะผมขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะครับขอบคุณครับ